ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุผู้สุคน สวัสดีทักทายนะคะ พี่น้องทั่วโลกของเฮา สุมุมสุแก่ทุกประเทศทุกบอนเลยทีเดียวอ่ะยายบลเฮ็ดหยังมื้อนี้วะติ ยายบลกำลังสิย่างกบพี่น้อง กำลังจะย่างกบนะคะ อันนี้เป็นกบที่เฮาย่างแล้วนี่พี่น้อง แต่บ่ได้ย่างจนแหมจนไหม้จนสุกเด้พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะเอาไปทำเมนูอย่างอื่นมันจะไม่อร่อยนะคะ อันนี้เราสามารถเอาไป ต้มยำได้หรือว่าเอาไปสับแล้วก็ผัดเผ็ดได้นะคะ แต่ว่าก่อนเฮานั้นเราก็ต้องไปแช่น้ำจั่งซี้นะพี่น้องให้มันฟูขึ้นซะก่อนนะคะ ใส่น้ำฟูขึ้นแล้วก็ค่อยเอาไปทำกิน อันกบอีหยังว่าติกบยายบลตากแดดเดียว แต่ว่าบ่ได้แห้งมากมายนะคะ ก็เลย นี่เห็นบ่มาย่างเตาถ่านพี่น้อง ย่างเตาถ่านไว้ สิเอาไปหยังบัดนี้นะคะ อันเว้าเรื่องว่ากินน่ะยายบลบ่ค่อยกินปานใดดอกพี่น้องบ่ค่อยกินปานใดเดะ อาจจะส่งไปให้ลูกนะคะส่งไปให้ลูก พู้นล่ะที่เขาเฮ็ดงานโรงงานอยู่พู้นล่ะส่งไปให้เขากิน กบเฮาลอกหนังตากแดดนะคะสองแดด แต่ว่ามันบ่แห้งดีปานใด แล้วทีนี้เฮาย้านมันมีกลิ่นเนาะจะส่งไปก็เลยมาย่างให้มันแห้ม ย่างให้มันแห้มซะก่อนแล้วก็ จั่งค่อยสิแพ็กใส่ถุงนะคะพี่น้องแล้วก็สิส่งไปให้ลูกพอได้กินเนาะมันเป็นอาหารอีสานบ้านเฮา เป็นอาหารอีสานมาเฮากบโตใหญ่อยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเวลาเฮา อันตากแล้วย่างแล้วมันก็จะประมาณนี้นะเห็นบ่สีสันมันก็จะต่างกันนะอันนี้มันก็ แค่แห้งๆซื่อๆอันนี้มันก็จะเหลืองนะคะ เหลืองน่ากินมากเลยอันนี้เหลืองน่ากินเฮาก็ไปสับออกพี่น้องแช่น้ำเนาะประมาณนั้นล่ะ แล้วเบิ่งหนทาง พุ่นบนบ้านยายบนจะแม่นหยังเป็นอิหยังนี่พี่น้องหกหกฝนตกมาบัดนี้ ฝนตกมา ฝนก็จะมาตกคักตกแน่เด้พี่น้องอ่ะคัลเลอร์คัลเลอร์มึงคัลเลอร์มันไปจอบไก่ มันไปจอบไก่เข้ามาบ่ได้เด้มันไล่เด้พี่น้องมันไล่ไก่ หน้าบ้านก็ได้น้ำหงเชอะแฉะจื้นอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยายบลว่าสิเฮ็ด ว่าจะทำความสะอาดก็ทำบ่ได้พี่น้องฝนตกนี่ก็มืดมาอีกแล้วบ่เห็นแดดเด้เมื่อวานนี่ไปส่งของก็ฝนตกรินตกห่ำอยู่จั่งซั้นล่ะบ่เห็นแดดเลยพี่น้อง หน้าบ้านจื้นแฉะขนาดว่าเท่าไป ดอกอันนี้ก็แก่แล้วเด้นี่นะกำลังสิบาน แต่ว่าเราสิเอาออกใหม่ สิเอาออกก็คือ สิรื้อออกก็ใส่ดินใส่หยังใหม่น่ะพี่น้องเพราะว่า อันถ้ามันต้นแก่ต้นมันอันนั้นแล้วมันจะดอกบ่สวยดอกน้อยหั้นนะ บันไดขึ้นหน้าบ้านฝนตกก็จื้นเห็นบ่พี่น้องมีแต่น้ำจื้นเห็นบ่ บัดนี้ นี่ตรงนี้ยายบลสิรื้อออกเด้นี่ตรงตาข่ายนี่ จะรื้อออกแล้วก็จะ เอาดินมาใส่ นะคะเอาดินมาใส่แล้วก็จะปลูกดอกไม้ปลูก ผักอีตูคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้ก็แก่แล้วนี่เราก็จะเก็บเม็ดมันไว้ นะคะเริ่มจะดอกบางแล้วก็จะเก็บเม็ดมันไว้ เอาไว้ถ้าเพาะพันธุ์ต่อไปอีกนะคะผักอีตูมันก็ หล่นลงไปในนี่ล่ะมันก็สิเกิดอยู่นี่ล่ะพี่น้องแต่ว่ามันเกิดยังบ่ได้ล่ะเพราะว่ามันฝนชุกแห้ง ฝนมันตกชุกแห้งพี่น้อง นี่เนี่ยแต่อันหน่วยแล้วบัดนี้มันเป็นหมากเป็นเม็ดแล้ว ในบ้านก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนจะได้มาตกได้ตกดีคักแท้คัลเลอร์ คัลเลอร์เบิ่งคัลเลอร์เขา คัลเลอร์เขาตรวจตาเบิ่งดูพี่น้อง <laughs> ก็ยังตรวจตาเขาเห็นไก่เห็นนกบ่ได้แต่เขาจะไล่อ่ะโดดมาแล้วเร็วเร็วจ้ำโอเค พี่น้อง ดูกับหมากับแมวอยู่กับ นี่ล่ะงะบ้านเจ้าของงองๆแงกๆอยู่จั่งซี้ล่ะ ทางเข้าบ้านก็พี่น้องเอ้ย อันนี้แค่นี่ก็พอเราก็จะมานอนเล่นยามมื้อเว็นอยู่หน้าบ้านพี่น้อง บัดนี้ผลงานตรงที่เฮาถ่ายตรงที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะ โอเคอยู่พี่น้องเนี่ยโอเคเลยนะคะ โอเคเลยอันนี้เป็นนั่น พันธุ์ดาวเรืองได้นี่พี่น้อง ดาวเรืองดอกใหญ่นะคะอันนี้จะเป็น ดาวกระจายหลากสีนะคะดาวกระจายหลากสีอันนี้จะเป็น บานชื่นนะคะนี่ดอกใบใหญ่ๆนี่บานชื่น แล้วก็อันเล็กๆขึ้นมานี่นะคะเล็กๆขึ้นมานี่จะเป็นเบญจมาศนะคะเบญจมาศ พี่น้องเธอเบิ่งผลงานต่อๆไปว่ามันสิเป็นจังไดนะคะ อันกระถางพวกนี้ก็ดอกแก้วต้นแก้วนี่ก็ใหญ่งามถือฝนพี่น้องอ้วรั่วขึ้น บัดนี้ยายบนเอาหอมมาเสียบแซมกันกับ อัน กุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้นเนาะขึ้นปรากฏว่าเอเล่ขึ้นพี่น้อง ปรากฏว่าเอเล่ขึ้นเลย เห็นบ่นี่เอเล่ขึ้นเลยพี่น้องมันถือฝน อันนี้ก็เป็นผักแขวเลื่อย หรือว่าหอมปีฝรั่งเนาะเอาไปจะใส่ซุปหน่อไม้เอาไปจะใส่ลาบใส่หยังไปสำหรับพี่น้อง ฝนตกมันก็ โอเคอยู่นะพูดถึงว่ามันชุ่มชื่นดี เบิ่งดอกแก้วดูพี่น้องบัดนี้ นี่พันธุ์นี่เป็นดอกกุหลาบได้เปลี่ยนคือว่า ดอกซ้อนดอกใหญ่ดอกงามแต่สีแดงสดใสอย่างขนาดเลย แต่ว่าเบิ่งอยู่ในกล่องจั่งซี้อาจจะบ่เข้มปานใดแต่ว่าจริงๆแล้วมันเข้มมากๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็ดอกสีชมพูนะคะ อันนี้ดอกสีชมพูปนแดง สีชมพูปนแดงดอกใหญ่มากพี่น้องบัดนี้ข้างล่างนี่ยายบนเอามาหว่านไว้อุ้ยเกิดคักเกิดแน่ ต้นมันอากลากเลย นะคะแต่ว่าต้นใหญ่ๆนี่คือไปเอาเบี้ยมันมาจากบ้านอาเอามาปลูกมันก็เลย ได้เป็นดอกก้อนเขาพี่น้อง อย่างงามเลยผุ่นดาวกระจงกระจายยายบลเป็นคนมักดอกไม้พี่น้อง เป็นคนมักดอกไม้ก็จะสรรหาแน่เนาะโอ้ยเหลือเบิ่ง ดอกแก้วผู้ใดอยากได้พันธุ์ทักมาเด้อ ยายบลสิเก็บไว้ให้นะคะสิเก็บไว้ให้พี่น้องเอ้ยยังงามเลยนะคะอย่างสวยงามเลย เบิ่งนี่ดอกบักใหญ่อันนี้ดอกผสมสีนะแม่ พุ่นน่ะ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เป็นตาสะออนคักยังวะ เป็นตาสะออนคัก อันนี้ดอกสีแดงนี่ เข้ม ยังเข้มเลยล่ะพี่น้องแต่ว่า เขาทายอยู่ในกล่องมันอาจจะบ่นั่นปานใดเนาะสวยงามบ่พี่น้องผู้ใดอยากได้พันธุ์เดี๋ยวมันอันนั้นยายบลสิเก็บไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อจังมาเอาจังค่อยทักมานะคะยายบลสิส่งไปให้ โอ้ยอย่างงามเลย เอาไปปลูกประดับหน้าบ้านนี่อย่างสวยหรูเลยล่ะ พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวยายบลพาไปเบิ่งอันนั้นอีกก่อนพี่น้อง อย่างกบไปมันสิใหม่ พี่น้องสิเสร็จแล้วบัดนี้เหลืออยู่แค่นี้ล่ะ เหลือแค่นี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะยายบลจะได้ไปอาบน้ำอาบน้ำจักเทื่อนึงเนาะ ไฟก็แดงดี กบย่างกบย่างภูมิปัญญาชาวบ้าน ถนอมอาหารไว้กินนาน <laughs> พี่น้อง อันนี้คือผลงานที่เฮาย่างไว้แล้วก็ได้หลายอยู่เด้นี่พี่น้องประมาณ2 โลได้มั้ง2 โล 3 โลได้มั้ง เนาะ โอ้โห กลบกลบกลบ เอาไปเฮ็ดเมนูหยังกินผู้ใดมีเมนูหยังเด็ดๆเม่นนำเสนอในเด้อพี่น้องเด้อ กบย่าง นี่บนก็สิแล้วแล้วล่ะบัดนี้ บ่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพูนนำเสนอนี่สิได้ไปอาบน้ำบัดนี้พี่น้องสิได้ไปอาบน้ำ เสร็จแล้วเหลืออยู่ฝาดเดียวเหลืออยู่ อันเดียวก็เสร็จละ เดี๋ยวผลก็มาทักทายพี่น้องนะคะก็บ่มีหยังมากมายชีวิตประจำวันแต่ละมื้อ นะคะมื้อนี้บ่ได้ไปส่งของมื้อนี้บ่ได้ไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะผู้ใดจะทักมาซื้อผ้าพันคอหรือ ซื้ออันปลาร้า ก็ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะยายบุญมีบริการอยู่นะคะ <laughs> บนสภาพหน้าตาต้องขอโทษขออภัยนะคะในการแต่งตัวไม่สุภาพเท่าไหร่นะคะหน้าตาไม่สดใสเพราะหยัง <laughs> เพราะท่านได้อาบน้ำพี่น้องฝนตกแสะๆอยู่หัวก็นี่เริ่มจะเบยออกแล้วบ่รู้ว่าสิลงมาอีกบ่เพราะว่าพายุมันเข้าพี่น้อง พายุมันเข้าแล้วก็ เขามีข่าวเตือนภัยเตือนอุทกภัยมานะคะว่าเขื่อนลำตะคองนะคะเขาจะปล่อยน้ำลงมาแล้วเขื่อนตะโกกับพังเรียบร้อยแล้วเสียงว่าเนาะ เพิ่นก็เลยทั้ง หน่วยงานที่มีความรับผิดชอบนะคะ เพิ่นก็เตือนมาแล้วนะคะ ว่าให้ระมัดระวังให้เก็บสิ่งของขึ้นจากที่ราบขึ้นสู่ที่สูงประมาณนั้นเนาะ เพื่อความบ่ประมาทในการเสียหายอย่างประมาณนี้แหละพี่น้อง นะ เดี๋ยวยังไงยายบลจะมาเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ จะเกี่ยวกับสายฝอมั่งนะคะ เพราะว่าปัญหาที่น้องเขาโทรมาบอกให้ฟัง แล้วก็มาปรึกษา แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ มันเป็นจั่งใดนะคะ ผลสรุปหลายความคิดเห็นนะคะ ที่เม้นเข้ามาให้ความรู้ให้คำแนะนำกัน มันเป็นจั่งใด เดี๋ยวยายบลอาบน้ำกินข้าวอีหยังเรียบร้อยแล้ว จั่งค่อยพ้อกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า